ก่อนหน้านั้นที่มีข่าวว่ามึนตึบฉลามเจอใครดี โปรเดียเผยตอนนี้ทีมงานเกตเพชรมึนตึบจะหาคู่ให้ฉลามพรัญชัยยังไงดี เพราะฟอร์มช่วงหลังสวยเหลือเกิน ขนาดหยุดไปหลายเดือนยังเอาชนะเพชรวสรบอยบางนาขาดลอยไร้เสียวเลยนะครับ ไฟต่อไปจัดให้เจอใครถึงจะได้เสีย ต้องให้แฟนมวยประกบ ลองแสดงความคิดเห็นฉลามเจอใครดี นี่เป็นข่าวคราวนะครับจากทางมวยสด ดอท คอม ครับ ออกมาพูดถึงเรื่องราวของฉลามพรัญชัยนะหลังจากที่เขาหายไปนานแล้วก็มาเจอกับเพชรวสรผมมองว่าวันนั้นเพชรวสรอาจจะยังไม่ได้ดูเต็มที่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าฉลามก็ต้องยอมรับว่าเขาเก่งจริงๆนะครับเพราะว่าผมมีโอกาสได้ไปดูที่เวทีด้วยในไฟนั้นแต่ มาแล้วครับล่าสุดเป็นข่าวจากพี่พิเชษนะครับบอกว่า เดียไม่ต้องมึนนะครับหาคู่ให้ฉลามลำน้ำมูลเล็กจัดให้เครไหมลำน้ำมูลเล็กยินดีไม่มีปัญหาครับถ้าได้เจอฉลามพรัญชัยพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองหรือหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ได้เลยขอแค่มีรายการชกครับไม่ใช่เพียงแค่ฉลามคนเดียวหากโปรโมเตอร์จัดให้เจอกับใครก็ได้นะครับเพื่อสร้างผลงานคว้ารางวัลยอดมวยไทยของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยอีกหนึ่งสถาบันเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรครับฉลามพรัญชัยกับลำน้ำมูลเล็กได้เสียหรือไม่ครับชั่วโมงนี้และก็พิกัดน้ำหนักที่กล่าวมาหนึ่งร้อยสามสิบสองหรือหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ทั้งคู่จะว่าอย่างไรนะครับพูดถึงลำน้ำมูลนะครับปัจจุบันก็อายุราวๆยี่สิบสามปีครับชื่อเล่นชื่อเจ้าถังส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับเป็นมวยถนัดซ้ายจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้าครับฉายาเก่าก็มีลำน้ำมูลเล็กศักดิ์ชัยโชตินี่แหละครับหรือว่าเจ้ารถถังศักดิ์ชัยโชติเดิม ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าฟอร์มฮอตแล้วก็เขาก็คว้ายอดมวยมาด้วยฟอร์มหลังในเพื่อนๆได้ดูจะมีชนะมาเทียสใช่ไหมครับแล้วก็ไปชนะดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ชนะเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือนะครับย้อนกลับไปอีกก็มีชนะน็อกเคียวพยัคฆ์จิตเมืองนนท์นี่คือฟอร์มของเขาในปีหกสาม หกสี่นะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่โปรเดียบอกว่างงหาคู่ยากเนี่ยนะครับปัจจุบันอายุยี่สิบเจ็ดปีครับฉลามพรัญชัยเจ้าของส่วนสูงก็อยู่ราวๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับเป็นมวยเข่าจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยพรัญชัยครับสมัยก่อนๆก็มีเขาใช้เพชรสี่หมื่นนะครับห้าเพชรเล็กสิทธิ์เจพาประมาณนี้ฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะคะแนนเพชรวสรบอยบางนานะครับในศึกสิงห์มาวินย้อนกลับไปอีกเขาชนะ อี ที ทีเด็ดเก้าเก้าย้อนกลับไปสักปีหกสามนะครับเขาชนะคะแนนวิวเพชรโกศลที่ช่องเจ็ดสี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วมวยคู่นี้ก็น่าจะได้เสียอะไรครับฉลามหายไปนานก็จริงนะครับแต่ว่าลำน้ำมูลเล็กเนี่ยสดครับตอนนี้กำลังสดและก็กำลังมั่นใจในฝีไม้ลายมือของตัวเองเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วนะครับมวยคู่นี้หากเกิดขึ้นจริงนะครับก็อยู่ที่กระแสของแฟนมวยแล้วนะครับยิ่งมีต้องบอกว่ายิ่งมีคนสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับโปรโมเตอร์คงต้องเล็งเห็นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับฝากเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยครับคู่นี้เหมาะสมหรือไม่หรือว่าจะให้ฉลามไปเจอกับใครนะครับคอมเมนต์บอกกันได้หรือว่าถ้าคู่นี้เจอกันแล้วนะครับรูปเกมออกมาจะเป็นอย่างไรหรือว่าเพื่อนๆรักใครชอบใครในคู่นี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยครับ